สวัสดีครับ วันนี้พบกับเลิฟไมพีเคแล้วครับ แล้วก็ช่อง YouTube ยอดชายพงษ์พัฒน์ครับผม วันนี้เราจะพาน้องๆไปเที่ยวที่ <laughs> เม่จวางครับขณะนี้เรารอเพื่อนอยู่ที่ศาลาแม่นิคีครับผม ต้องรอเพื่อนอีกคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ขณะนี้เพื่อนเรามาครบหมดแล้วนะครับ ดูทางนี้ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผม แล้วก็เจ็ดตัวกู
เพราะเพราะไปตะลุยที่เม่จวางแล้วค่ะ ไปเล่นน้ำเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ไปกันเลยนะครับเรามาถึงที่แม่สลินน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปเที่ยวเล่นน้ำที่ ไปเม่จวางครับผม
เดี๋ยวแล้วจะว่าที่ตันใหญ่
นี่ครับทีมงานนักแสดงของผมหมดเลยนะครับ ขอเลือกไมพีเอเคครับผม
แค่ในยติเลอแก ลูกพี่เดี๋ยวนี้
เพราะอยู่แล้วลูกทีรีไปเพื่อนเลย
ลูกพี่ตากเลยค่ะเดี๋ยวเลอแกเม่จวางเลอน้ำตกเม่จวางไหมยะ
อืมไป เรากำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะครับผม
ตอนนี้เพราะไปนัดแล้ว
ครับ
เราทุกคนแล้ว
พร้อมแล้วเราทุกคน
ลุยลุย
ลุย ขณะนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ที่ไฟเม่จวางครับผม <laughs> นี่ครับน้องๆผมนะครับ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วเพราะที่จะเล่นน้ำนะครับ
เขาบอกว่าพร้อมที่จะไปเล่นน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู น้องๆอาบน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยวแก้ผ้าให้หมดนะครับถอดกางเกงถอดเสื้อถอดกางเกงในหมดนะครับ นี่ครับน้องน้องๆกำลังรออยู่นะครับ เขาบอกว่าพอที่จะเล่นน้ำตั้งนานแล้วเนี่ยมีคนเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วครับผม เดี๋ยว ถ้าใครอยากจะเห็นน้องๆแก้ผ้าถอดเสื้อถอดกางเกงก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ให้ครับผม อีกแล้วลิทีละนะอีกแล้วลิทีก็เบลเชบุเชกาเลจ้าเลยอีกแล้วลิทีเบเชเดกางเกงในเบลจ้าเลย มึงก็เบตาที่ อย่าปื้อปอมึงก็ด้วยแหละไปลุ่มน้อยไปทีมงานเริ่มไม่พีเคเลยเลยแหละ มึงเบตาที่เบตาลิทีเบเชเดเลยเต้เนี่ยเนี่ยก็เลยจานเนี่ยตีได้เว้ย แต่เนี่ยไปเต้าละแต่ไปที่ที่กลัวไปเปลี่ยนเลยแหละ เอ็มงเบตาที่แล้วทีเบเชเดเลย ขอกว่านะอีกเลยล่ะ
จูงมือของเธอออกมาออกมาโยกโยกออกมาออกมาได้หัวแล้วบอกว่ารักน้องชัวชัวน้องไม่ต้องกลัวไม่มัวนิ่มออกมาออกมาโยกโยกออกมาออกมาย้ายย้ายรักน้องคนนี้ไม่มีใครหัวใจสลายถ้าไม่ได้รักออกมาออกมาโยกโยกออกมาออกมาน่ารั รักน้องคนดี รักน้องคนดี รักน้องคนนี้รักมาตั้งนาน
เพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมบอกว่าจะอาบน้ำแก้ผ้าครับแต่ตอนนี้ผมไม่กล้าแล้วครับมีสาวเยอะแยะนะครับผมไม่กล้าอาบแก้ผ้าครับ ที่จริงแล้ว ผมจะพาน้องๆมาเล่นน้ำเฉยๆเดี๋ยวผมจะไปแกล้งน้องเดี๋ยวจะให้น้องแก้ผ้าครับ เพื่อนครับน้องเขาบอกว่าไม่กล้าอาบน้ำแก้ผ้าครับ เดี๋ยวผมจะไปแกล้งอีกอย่างนึงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ One two three ไปครับผม ไปครับผม
ว้าวถ่ายวิดีโอเนี่ย
เดี๋ยวจะไปแกล้งครับเพื่อนครับเดี๋ยว ไปดูครับ <laughs> เหลืออีกหนึ่งคนครับเดี๋ยวจะไปแกล้งให้ดูครับ เพื่อนๆครับผมจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยว ตอนกลับผมจะไปแกล้งน้องอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ผมมาทั้งทีผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรอแกล้งน้องต่อตัวนี้นะครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะแกล้งให้ดูครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแกล้งน้องให้ดูครับ ไปดู let's go คนหนึ่ง หนึ่งคนแล้วนะครับ เหลืออีกสี่ห้าคนนะครับ
ไปกินกันแล้วด่ะดิ
ดูครับผม คนที่สองนะครับ เหลืออีกหนึ่งคนนะครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าครับ let's go.